อรุณสวัสดิ์ครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผม Boss Gunner เช้านี้ก็เป็นเช้าที่แฟนๆ Arsenal ครับต้องผวากับอาการบาดเจ็บของนักเตะเราหลายๆคนครับในเกมที่ Arsenal เสมอกับลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมถึงสถิติอื่นๆครับรับชมได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับไปว่ากันถึงรายละเอียดในเกมครับสิบเอ็ดผู้เล่นของ Arsenal ครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับดาบิด ลายากองหลังครับแบ็คขวาใช้เป็นโทมัสปาเต้ครับแบ็คซ้ายได้ยูเลียนทิมเบอร์ครับกลับมาช่วยทีมทันเวลาพอดีครับเซนเตอร์คู่ครับใช้เป็นเบนไวท์จับคู่กับกาเบรียลมากันเยสครับกองกลางนี่ใช้เป็นดิคันไรท์มิเกลเมดิโนครับส่วนแนวรุกครับใช้เป็นเลโดทอสซากาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้า แล้วก็คายฮาวัตครับยืนหน้าเป้าครับโดยที่ Arsenal ครับได้ประตูออกนำจากบุกโยซาก้าในนาทีที่เก้าก่อนที่ลิเวอร์พูลครับจะมาได้ประตูตีเสมอจากเฟอร์จิลฟานไดค์ในนาทีที่สิบแปด ในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับ Arsenal ได้ประตูออกนำจากมิเกลเมริโน่ครับขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับและก็ลิเวอร์พูลครับมาได้ประตูตีเสมอจากโมฮัมเหม็ดซาร่าในนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับในเกมนี้ โดยที่มิเกลเรต้าครับส่งเยคุบคิวิออครับลงมาแทนกาเบรียลมากันเยสที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าส่วนไมค์ลุยสเกลลี่ครับลงมาแทนยูเลียนทิมเบอร์ครับแล้วก็เอ็นทานวาเนลี่กาเบรียลเจซูสครับลงมาแทนกาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้าครับโดยที่ในเกมนัดนี้ครับบุกโยซาก้าคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ไปครองครับในส่วนตัวผมครับแมนออฟเดอะแมตช์ในนัดนี้ให้เป็นโทมัสปาเต้ครับเพื่อนๆคิดว่าใครควรเป็นแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมนี้ครับก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ครับในส่วนของบทสัมภาษณ์ของมิเกลเรต้าหลังเกมมิเกลเรต้าว่าอย่างไรกันบ้างครับมิเกลเรต้าพูดถึงเกมนี้ว่าผมภูมิใจในทีมมากโดยเฉพาะกับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ซึ่งบางคนอาจคาดไม่ถึงแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าในครึ่งแรกนั้นเราครองเกมได้อย่างสมบูรณ์เราเล่นได้ดีมากๆทั้งคมและมีความมุ่งมั่นผลลัพธ์ที่ออกมาควรจะได้มากกว่านี้และเราแทบไม่เสียโอกาสอะไรเลยแต่น่าเสียดายที่เรามอบสองประตูให้กับคู่แข่งซึ่งเป็นจุดที่น่าผิดหวังการที่เราไม่สามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้ทำให้เราต้องมองกลับมาที่ตัวเองว่ามีสองสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีพอและมีแง่มุมอื่นๆที่เราต้องปรับปรุงขณะเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงแนวรับครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่สถานการณ์ก็เป็นเช่นนี้เรามีผู้เล่นแนวรับเจ็บถึงห้าคนเราจึงต้องปรับตัวและจะทำต่อไปนี่คือสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญผมสนับสนุนและชื่นชมผู้เล่นในวันนี้เพราะพวกเขาเล่นด้วยความกล้าหาญอย่างน่าทึ่งเราจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงบูกโยซาก้าว่าความสม่ำเสมอของเขานั้นยอดเยี่ยมมากทั้งที่เขายังอายุน้อยและโชคดีที่ไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บหวังว่าเขาจะยังรักษาความต่อเนื่องได้แบบนี้ต่อไป หลังจากที่พักไปไม่กี่สัปดาห์ การกลับมาเล่นของเขาและความสามารถในการแข่งขันนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ผมคิดว่าเราได้เห็นการแสดงศักยภาพที่โดดเด่นจากนักเตะในทีมหลายคนในวันนี้ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าเผยถึงสถานการณ์ของทิมเบอร์และกาเบรียล มากัลเยสว่าเราได้ทำทุกอย่างเพื่อเร่งการกลับมาของทิมเบอร์ เรามีความพร้อมอย่างมาก ทีมแพทย์ของเราทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ผมยังไม่ทราบแน่ชัดถึงอาการบาดเจ็บว่าจะร้ายแรงหรือไม่ ส่วนในกรณีของกาเบรียล เขาไม่สามารถเล่นจนจบเกมได้ ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการประเมินอาการ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่านักเตะเราจะมีการอัปเดตอาการบาดเจ็บว่ามีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมบ้างครับ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงสิ่งที่ Arsenal ต้องเผชิญณตอนนี้คืออาการบาดเจ็บของนักเตะครับว่า Arsenal โชคดีหรือโชคร้ายครับ โดยเขากล่าวว่าไม่เลย นี่คือฟุตบอล สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราดีขึ้น และมันกำลังทำให้เราดีขึ้นจริงๆ ถ้าเราสามารถอยู่ในจุดนี้และแข่งขันได้ในแบบที่เราทำอยู่ ผมไม่มีข้อสงสัยเลย สามวันก่อนผมบอกแล้วว่าเราจะบินสูงในวันอาทิตย์นี้ และเราก็เริ่มต้นได้ดีเหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน แต่เราจำเป็นต้องคว้าแต้มในวันนี้เพื่อสะท้อนถึงจุดที่เราอยู่ และจุดที่เราต้องการไปแม้จะยังทำไม่ได้ แต่ผมมั่นใจว่าเรายังอยู่ในเส้นทางนั้น ก็มิเกล อาร์เตต้ายังมองว่าทีมยังสามารถลุ้นแชมป์ได้ต่อไปเรื่อยๆครับ ขณะเดียวกันมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงการตามหลังจ่าฝูง ห้า คะแนนว่าแน่นอนว่าคุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้ อยากเป็นฝ่ายนำห้าแต้ม แต่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้แล้ว อย่างไรก็ตาม ทีมยังมีสปิริต ทีมยังต้องการสิ่งนี้ ผมสัมผัสได้ทุกวัน นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เล่น นักเตะบาดเจ็บ และคนที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในแง่ที่ดีขึ้น และเราจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี้ แต่แน่นอนตอนนี้เรายังอยู่ในเส้นทางที่ดีเหมือนเดิม นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงผลงานของมิเกล เมริโนว่าคุณสามารถเห็นได้ว่าเขากำลังจับจังหวะการเล่นได้ดี และเข้ากับสิ่งที่เขามีอยู่ ในเกมใหญ่แบบนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม ก็ยิงประตูแรกในสีเสื้อ Arsenal ได้แล้วนะครับสำหรับมิเกล เมริโนสุดยอดจริงๆครับ นอกจากนี้ครับบูกาโย ซาก้าเผยถึงความรู้สึกหลังเกมว่าเรารู้สึกผิดหวังมาก ทุกเครดิตยกให้ลิเวอร์พูลพวกเขาเป็นทีมที่ดี แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาในตลอด เก้าสิบ นาที และนั่นทำให้เราเสียเปรียบในท้ายที่สุด เราเชื่อว่าเราควรชนะ บูกาโย ซาก้าครับยังกล่าวเสริมอีกครับว่าผมเกลียดการพลาดเกมการแข่งขัน ดังนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนี้ผมรู้สึกดีมาก ผมตั้งใจจะกลับมาให้ทันเกมนี้ และรู้สึกดีที่ได้ลงสนาม แถมยังดีใจที่ทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมอีกด้วย ก็สร้างความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับบูกาโย ซาก้าหลังจากที่เจ้าตัวกลับมาลงสนามได้ครับ นอกจากนี้ครับบูกาโย ซาก้าพูดถึงประตูที่เขาทำได้ในเกมนี้ว่าผมพยายามทำให้ผู้รักษาประตูคาดเดาไม่ได้ ผมยังไม่ได้ดูจังหวะนั้นอีกครั้ง แต่มันก็รู้สึกเหมือนเป็นการจบสกอร์ที่สวยงาม ผมรู้สึกเหมือนว่าผมสามารถจบเกมนี้ได้ แต่ผู้จัดการทีมตัดสินใจถอดผมออกก่อน ขณะเดียวกันบูกาโย ซาก้าเผยถึงอาการบาดเจ็บของกาเบรียล มากัลเยสว่าเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับเรา ซึ่งถือเป็นการสูญเสียผู้เล่นหลักของทีม อย่างไรก็ตามทีมต้องเดินหน้าต่อไปและพร้อมปรับตัวกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้ครับมีรายงานอาการบาดเจ็บของกาเบรียล มากัลเยสครับว่าไม่ร้ายแรงครับ แต่จะมีการเอ็กซเรย์เพิ่มเติมพรุ่งนี้อีกครั้งอย่างละเอียดครับ ขณะเดียวกันครับมิเกล โมริโนกล่าวหลังจบเกมว่าวันนี้มีอารมณ์ผสมปนเปกัน รู้สึกดีใจมากที่ยิงประตูแรกให้กับทีมได้ต่อหน้าแฟนๆของเรา ผมผิดหวังที่เราไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ บรรยากาศที่เอมิเรตสเตเดียมน่าเหลือเชื่อ เราจะรับสิ่งที่ดีๆเอาไว้ และก็จะเรียนรู้เพื่ออนาคตข้างหน้า ก็สถิติของมิเกล เมริโนในวันนี้ครับที่เจอกับลิเวอร์พูลครับเจ้าตัวส่งบอลในพื้นที่สุดท้าย สิบแปด ครั้ง ชนะการดวล เจ็ด ครั้ง มีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้าม ห้า ครั้ง แย่งบอลมาครอบครองได้สำเร็จ ห้า ครั้ง แท็กเกิลชนะ สาม ครั้ง มีโอกาสทำประตู สอง ครั้ง สร้างโอกาส หนึ่ง ครั้ง ยิงเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ทำได้ หนึ่ง ประตูครับ ในขณะที่สถิติของโทมัสปาเตในครึ่งเวลาแรกครับ สัมผัสบอลมากที่สุด ห้าสิบสี่ ครั้ง เข้าสกัดสำเร็จมากที่สุด ห้า ครั้ง เตะบอลออกจากกรอบเขตอันตรายมากที่สุด สาม ครั้ง ถูกทำฟาวล์มากที่สุด สาม ครั้ง ชนะในการดวลภาคพื้นดินครับมากที่สุดถึง เก้า ครั้ง ชนะในการดวลลูกอากาศ สอง ครั้ง เป็นผู้ชนะในการดวลทั้งหมดรวม สิบเอ็ด ครั้ง ก็โทมัสปาเตร่างทองกลับมาแล้วครับ นอกจากนี้ครับเฟอร์จิล ฟานไดค์กล่าวว่า Arsenal แข็งแกร่งมากในเกมรับ และผมคิดว่าตอนที่ผมถูกปาเตประกบเขามองมาที่ผมเท่านั้น ลูกที่เปิดมุมมาเป็นการโยนที่ยอดเยี่ยม ก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ครับพูดถึงประตูที่เจ้าตัวทำได้ในจังหวะเปิดมุมนะครับ นอกจากนี้ครับรอยคีนกล่าวถึง Arsenal ครับว่าผมเริ่มกังวลเกี่ยวกับทัศนคติของ Arsenal แล้ว คุณนำอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วผมยังมองแบบว่าไปต่อและเอาชนะเกมนี้ซะ เมื่อพวกเขาขึ้นนำพวกเขากลับถอยไปเล่นเกมรับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะ รอยคีนครับยังเสริมอีกครับว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะพอใจกับผลงานเสมอที่สามารถเก็บหนึ่งคะแนนออกจากเอมิเรตสเตเดียมไปได้ ก็รอยคีนกล่าวถึง Arsenal นะครับว่าขึ้นนำแล้วแต่กลับไปตั้งรับทำให้โดนตีเสมอ สอง ประตูต่อสองนะครับ ก็สถิติภาพรวมหลังจบเกมครับ Arsenal สอง ลิเวอร์พูลสองครับ โอกาสได้ประตู Expected Goal ครับ Arsenal สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม ขณะที่ลิเวอร์พูลครับมีโอกาสทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า โอกาสยิงทั้งหมด Arsenal เก้า ครั้งเข้ากรอบ สาม ครั้ง ลิเวอร์พูลครับ เก้า ครั้งเข้ากรอบ สี่ ครั้ง Arsenal ครับครอบครองบอลอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลิเวอร์พูลครับครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเข้าทำในกรอบเขตโทษครับ Arsenal เข้าทำในกรอบเขตโทษได้มากถึง สามสิบสาม ครั้ง ขณะที่ลิเวอร์พูลครับทำได้ ยี่สิบหก ครั้ง Arsenal ครับได้ลูกเตะมุม หนึ่ง ครั้ง ลิเวอร์พูล สาม ครั้ง แล้วก็ลิเวอร์พูลครับทำฟาวล์ไป สิบสี่ ครั้ง Arsenal ก็ทำฟาวล์ไป สิบสี่ ครั้ง ก็รวบรวมบทสัมภาษณ์หลังจบเกมมาฝากกันครับ บทสัมภาษณ์อื่นๆติดตามได้ที่เพจวัดวันกันเนอร์ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ